วันนี้เราลองมาดูนี่กันมั่งดีกว่าค่ะ ว่าแฟนเก่ากับมือที่สามเขาเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หมายหมายถึงคุณอะเกิดวันอาทิตย์ แล้วแฟนเก่าคุณกับมือที่สามอะความสัมพันธ์เขาภายในอาทิตย์นี้จะเป็นอย่างไร ยังดูเหมือนมีความสัมพันธ์ที่ยังแกะกันไม่ออก ยังเหนียวแน่นแน่นแฟ้น แต่ว่ามันมีความอึดอัดนะ เพราะเชือกถ้ามันดึงสักขนาดเนี้ย มันมีช่องว่างอยู่นิดนึง ถ้าเกิดว่ามันตึงจนการเกินไปเนี่ย ความสัมพันธ์มันก็คือจะมีความเครียดสูง แล้วก็เหมือนไปไหนไม่ได้ มันก็มีความอึดอัดใช่ป่ะ ไม่มีพื้นที่ส่วนตัวให้แบบ เขาทำอะไรที่เป็นเรื่องส่วนตัวเลย คือเหมือนเหมือนมันตัวติดกันตลอดอะ แล้วก็คือถูกควบคุมความรู้สึกนึกคิดทุกอย่าง เช่น อย่าเพิ่งกลับบ้าน มาหาหน่อย เอ่อ ซื้อข้าวให้หน่อย ดูแลฉันหน่อย คือทุกอย่างอะมันจะเป็นความตึงเครียด เพราะมันไม่มีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ดังนั้นสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะ ถ้าแฟนเก่าคุณไปมีมือที่สามอะ มองว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่อะไม่มีความสุขหรอก แต่ว่ามันก็เหมือนว่าเขาก็ยังเข้ากันได้นะ เพราะว่าเชือกมันยังมัดติดกัน เพียงแต่ว่ามันเป็นสีขาวกับสีดำใช่ป่ะ มันจึงเป็นความต่างที่พยายามปรับตัวเพื่อให้อยู่ด้วยกันได้ อาจจะแบบเออที่บอกอะมันเหนียวแน่น แต่ถ้ามันแน่นมากกว่านี้อะมันไม่มีช่องว่างมันคือความสัมพันธ์จะตึงเครียด เพราะตอนนี้ก็เหมือนแบบเอ้ยโอ้ยสิ่งกระดิกกระเดี้ยไปไหนนี่ต้องทำตามคำสั่งของเธออยู่ตลอด มันไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง อันนี้สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ